สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกนะคะแอปแอลวันศาสตร์เนาะมื้อนี้เป็นวันที่สี่พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮากับสภาพกันมาแนะนำเนาะพี่น้องเนาะเบิง อัน แปลงยกจากผืนเนาะกันไกลนำแล้วก็เพื่อจะปลูกผักหอมบางนั่นบางนี่พ่อได้ กินได้หยังเอาปลูกบวบบ่ได้เมียนพี่น้องเอ้ยเก็บมากก็ว่างไว้ซื่อๆก็สิเน่าถิ่มซื่อๆได้บาดนี้แนว ปลูกแต่ซ้ำพอกินพออยากจะของก็บ่ได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดยกแปลงนี่ขึ้นมาเฮาก็จะเอาปุ๋ยคอกลงพื้นก่อนแล้วก็จะเอาดินมาโปกหนาเนาะเพราะว่าเฮาจังบ่ได้ใส่ฝุ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิปลูก มีหอม มีต้นหอมมีกระเทียมมีคะน้า มีหอมเปรย์เนาะ แล้วก็ผักแพรวนี่ผักแพรวพี่น้องเบิ่งผักแพรว แล้วมีผักแป้น ผักอีตู อันผักอีหยังล่ะบ่จักใบหยองกินกับลาบว่าซั่นเพิ่นว่าผักอีตูผักไทรเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งผักกะแยงเพิ่นก็ยุบตายแล้วล่ะเพราะว่า ผักกะแยงนี่เก็บกินจนเบิดนี่ผักกะแยงพี่น้องเบิ่ง ปลูกพอได้กินพี่น้องนี่ มีกระเทียมกับต้นหอมเฮาปลูกสลับกันปลูกซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง กระเทียมเฮาก็เด็ดใบเพิ่นไปใส่ตำบักหุ่งใส่ผัดหยังจังซั่นจังซี่เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อไอ้หยังประหยัดได้เฮาควรสิประหยัดในยุคโควิด <coughs> แล้วมีผักไทรนะพี่น้องเบิ่งผักไทรนี่ไปเพิ่นขึ้นก็เบิ่งหน้าเบิ่ง มีผักไทรนี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง ปลูกพอดีกินพี่น้อง และอีกอันนึงเฮาก็มาปลูกบักพริกเนาะพี่น้องเนาะปลูกบักพริกใส่กระสอบ แต่อันนี้เฮาเนี่ยนี่เฮาก็ปลูกใหม่เนี่ยนี่เฮาเนี่ยได้ใส่ฝุ่นอันนี้พริกไทยอันนี้พริกไทยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้พริกไทย และอันนี้ก็เป็นบักพริกเนาะพี่น้องเนาะเฮาใหญ่ต้นเพิ่นมาเนาะเบิ่งเดี๋ยวต้อง นี่ก็บักพริกเนาะพี่น้องเพิ่นว่าพริกเขือบักพริกฝนพริกเหลือง พริกเขือเนาะเบิ่งปลูกเฮาก็แซมด้วย ข้าวโพดแน่เพิ่นออกแล้วพี่น้องยันตะไคร้ตอด ไก่หลายๆข้าวโพดเดี๋ยวเสียวในแตงมาใส่ได้พี่น้องบาดนี้อันนี้เฮาเฮ็ดข้างไว้นี่สำหรับเพื่อเอาแตงมาใส่แล้วก็เอาถั่วฝักยาวมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พี่เบิ่งบักพริกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งปลูกใส่กระสอบหลายอย่างปลูกในอันเดียวกันโหลดให้มันแล้วเทื่อเดียวประหยัดพื้นที่ แล้วก็ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบักพริกเฮา นี่แหละพี่น้อง วิถีชุมชนอะไรก็ง่ายๆแล้วก็จะมึงเหมือนกบบักนาวมีแตะกบบักนาวนะพี่น้องนี่เบิ่ง ดกดกผลกำลังดก มะนาวค่ะมะนาวดกอยู่ ดกอยู่งาเดียวพี่น้องน้องนั่นกับเป็นห่างๆเฮิงคือเพิ่นสิตายนี่ล่ะเพราะว่าต้นหลายปีแล้วเนี่ยพี่น้อง วิถีชนบท ปลูกง่ายๆกินง่ายๆบ่ต้องปลูกหลาย ปลูกพอได้กิน พริกกระซิบก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม บักพริกสิบสามกระสอบโมเมนต์มาสิบสามกระสอบเลยหน่วยมัน หมายถึงว่ากระสอบที่ปลูก แล้วกันเขาก็สิปลูกข้าวโพดสิบสามต้น เพราะว่าปลูกในกระสอบเดียวกันนี่น้องมีข้าวโพดสิบสามต้น แล้วก็มีบักแตงสิบสามต้นคือกัน เขาก็สิใส่กันนับกันนี่ล่ะ แล้วก็คันมีบักทั่วเขาก็สิปลูกอีกสิบสามต้นในกระสอบเดียวกันเพิ่นบอกว่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง อันนี้เฮา สิบสอบ ปลูกสู้แนวที่กินได้ พี่น้อง เหยียบใส่ลูกเดียวเฮาใส่พื้นที่เกิดประโยชน์ที่สุด พี่น้อง เฮาก็สิให้เพิ่นขึ้นนี่เนาะบักแตงกับบักทั่ว แล้วก็บักไส้เฮาก็มีแล้ว พี่น้อง ไปนี่ละ เอาเป็นว่าเฮาขอจบคลิปจะเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง นี่ละตรงนี้เฮาจะไว้ปลูกสวนในอนาคตต่อไปเพื่อจะให้ขยับขยายไป เอาเป็นว่ามื้อนี้ลาไปก่อนกันแล้วกัน ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับช่องแอ้วบ้านชาตินะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ